นอนโฮมสเตย์เงียบสงบบรรยากาศเรียบง่ายที่บางตะบูนเพชรบุรีทั้งแบบติดริมน้ำและ
มี
feel ต้นไม้ล้อมรอบอาหารที่เนี่ยซีฟู้ดก็คือขึ้นชื่อ
อา
Share Story พามาที่นี่เลยมาลีลัยโฮมสเตย์มาเที่ยวแถวปากอ่าวบางตะบูนสมจำก็อยากได้ feel แบบธรรมชาติที่นี่ตอบโจทย์มากเราชอบสุดๆ
ที่ มา
ถึงก็มีน้ำต้อนรับชื่นใจ ตัวห้องพักก็จะมีให้เลือกหลายแบบตรงเนี้ยเป็นบ้านปลาตีนก็จะมีห้องแยกออกไปหลับก็คือนอนปลาตีนหนึ่งชั้นสองเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอกับ
อย่าง อยู่
mood นี้มีมุมระเบียงหน้าบ้านให้ออกไปเดินชิลๆมีมุมเตียงนอนและมุมโซฟาไว้ให้นั่งเล่น
มี
อุปกรณ์ต่างๆ ทีวีตู้เย็นก็มีให้ครบ มีห้องน้ำในตัวให้ด้วย มุมนั่งเล่นก็ดีอย่าบอกใคร feel street art ตรงเนี้ยถ่ายรูปออกมาก็คือสวยเลยนะจริงๆตัวห้องพักเขามีให้เลือกอีกหลายแบบเลยนะแต่ละหลังก็จะให้
จริง แต่
feel ที่แตกต่างกันไปส่วนใครที่ชอบติดริมน้ำริมใจเขาก็มีบอกเลยว่าตัวบ้านน่ารักมากมองออกไปก็คือเห็นวิวน้ำแบบนี้ใครที่ชอบนั่งเรือเล่นนะมีอีกโซนที่อยู่ตรงข้ามกันเรือไปแบบเนี้ยได้
ส่วน บอก มอง แล้ว มี นั่ง
feel สุดๆจะมาชอบที่ที่มีต้นไม้เยอะๆมากเลยนะแล้วที่เนี้ยก็คือตอบโจทย์จริงๆมุมเนี้ยจะเป็นมุมร้านอาหารของที่พัก
ตอบ ยัง
ลมลื่นลมพัดเย็นสบาย ช่วงเย็นก็คือไม่ต้องออกไปไหนเลย แนะนำให้จัดเมนูอาหารของที่นี่วัตถุดิบต่างๆนะคะสรรมาอย่างดีเลยนะทอดกระเทียมจานเนี้ยจุกๆ
วัด กั้ง
เมนูชาครามก็เป็นของขึ้นชื่อกุ้งหอยปูปลามีให้เลือกเพียบ
กุ้ง
แล้วก็เลยจัดเต็มเลยมื้อนี้ คุณป้าเจ้าของที่เนี้ยน่ารักกันมากทำกันเองในครอบครัวมอบใจให้กับลูกค้าสุดๆ บรรยากาศตอนเย็นที่เนี้ยก็คือฮิวใจมีมุมให้ดูหนังแบบเนี้ยจะพลาดได้ไงความสุขใกล้ๆด้วยแบบเรียบง่ายเช้ามาเมนูอาหารเช้าเป็นข้าวต้มเครื่องแบบจัดเต็มผู้คนที่เนี่ยน่ารักสุดๆชาร์จพลังใจพลังกายกลับไปแบบเต็มเปี่ยม
มี หา เช้า ชา
มาเที่ยวพักผ่อนกันที่นี่เยอะๆนะ